พริกจี่อยู่เนาะ จิ้มกับกะปิ ถั่วเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินเล็กเนื้อเปื่อยน้ำตกพี่น้อง แซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวเป็นถาดใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บๆ มา แซ่บๆ บ่าวบ้านนาพี่น้อง เนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นพี่น้อง แซ่บเลย เป็นเมนูแซ่บๆพี่น้อง ตานจักหน่อย บ่กินหวาน บรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้องมา ได้พริกจี่นำพี่น้อง พริกจี่ พริกดิบ จิ้มกับกะปิบักถั่วนะพี่น้อง กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่เข้ากันแซ่บพี่น้อง แคบหมูมานำ แคบหมูกรอบๆครับ ใส่พริกเผานำพี่น้อง จวดๆเลยพี่น้อง เนื้อเปื่อยๆพี่น้องเนาะ ตุ๋น โอ้ย เมนูสุดยอดเลยพี่น้อง เปื่อยๆเลยพี่น้อง พริกจี่อยู่เนาะ จิ้มกับกะปิ ถั่วเนี่ย แคบหมูกรอบๆ เลยครับ พริกจี่จิ้มกะปิ เด็ดอีหลีพี่น้อง เนื้อเปื่อยแบบละมุนดีครับ สุดยอดครับผม น้ำซุปกลมกล่อมแฮง เนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น ติดมันพี่น้อง แซ่บๆ เลย พริกจี่ก็หอมๆ เด็ดแฮงพี่น้อง พริกจี่จิ้มกะปิเนี่ย กับถั่วฝักยาวจิ้มกะปิ เส้นเล็กนี่เหนียวๆ นุ่มๆ เลยพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง เมนูเส้นพี่น้อง สายเส้นแซ่บๆ พี่น้อง กลมกล่อมดีครับ พริกอ่อนๆ คั่วมันสิหอมครับพี่น้อง แคบหมูกรอบๆ เลย สุดยอดแฮงพี่น้อง สดร้อนๆ อุ้ย แซ่บหลาย แซ่บพี่น้อง เนื้อมันเปื่อยละมุนดี น้ำซุปนัว ใส่ผักขึ้นฉ่ายหลายๆ พี่น้อง หรือว่าผักตังโอเนี่ย บ่าวบ้านนาสิมักใส่ มันหอม ใส่หลายๆ ผักขึ้นฉ่ายสดๆ หั่นใส่หอม แคบหมู แซ่บคัก น้ำตกเนื้อเปื่อย กลิ้งขลุมขลุมเลย สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก แซ่บๆเลยพี่น้อง กินกับพริกจี่ พริกเผา บักถั่วเนี่ยพี่น้อง จิ้มกะปิแซ่บๆ บรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้อง แซ่บๆ ซดก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เอา ก่อนจากลาก็ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ที่มีเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านนาครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวไปแล้วครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ